ผมป่วยเป็นโรคเบาหวาน จากเบาหวานก็ลามมาจนถึงมีปัญหาเรื่องหัวใจ ต้องผ่าตัดบายพาส3เส้น หลังจากผ่าตัดบายพาส3เส้นแล้วเนี่ยหลังจากนั้น2ปีก็มีปัญหาเรื่อง เส้นเลือดอุดตันอีก ช่วงนั้นเป็นช่วงที่หมดอะไรตายอยาก หลังจากนั้นก็รู้สึกว่าถ้าเราปล่อยตัวเราเองไป แบบนี้ แน่นอนเราจะต้องเป็นคนไข้ติดเตียงล่ะ แต่พอหลังจากมีการผ่าตัดแล้วเนี่ยเราเริ่มรู้ว่าตัวเราเองถึงเวลาที่เราจะต้องหันมาสนใจสุขภาพมากขึ้นแล้วล่ะ คุณหมอจะแนะนำเพียงให้ออกกำลังกายหลังจากการผ่าตัดแล้ว ในยุโรปที่ผมอยู่เนี่ยเขานิยมที่จะเดิน เรียกว่า power walking เป็นการเดินของผู้สูงอายุ ค่อยๆพัฒนาจากเดินช้าๆไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเดินเร็ว ทำมา10กว่าปีจนกระทั่งกลับมาอยู่เมืองไทยเมื่อ 2-3 ปีที่แล้ว หลังจากที่เดินไปเรื่อยๆช้าๆเนี่ยร่างกายก็เริ่มพัฒนาดีขึ้น พอดีมากๆขึ้นก็เปลี่ยนมาเป็นเดินเร็วขึ้น จนกระทั่งมีเพื่อนมาแนะนำให้ เปลี่ยนจากการเดินเร็วเนี่ยให้มาเป็น วิ่งช้าๆ ตอนนั้นอายุ 75 ย่างเข้า 76 ครับ คุณหมอไม่อนุญาต ให้วิ่ง แต่ความที่ผมอยากจะทดลองแล้วก็ชีวิตเราเนี่ยอยู่ในช่วงที่หมดอะไรตายอยากในเมื่อเราจะปรับเปลี่ยนตัวเองเนี่ยก็ลองดูให้สุดๆไปเลย ถ้าหากเราจะต้องมีอะไรเกิดขึ้น มันก็ เป็นกำไรชีวิตที่เราได้เรียนรู้อะไรเพิ่มขึ้น เหนื่อยครับ รู้สึกมันเป็นการเปลี่ยนแปลง ซึ่งเหมือนการเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดนะครับ แต่พอเราได้รับคำแนะนำให้ปรับตัวเอง ทั้งระบบหายใจทั้งการลงเท้าทั้งการก้าวเดินก้าววิ่ง ก็ใช้เวลาเป็นเดือนฮะกว่าที่จะเข้าที่จนกระทั่งผ่านไป3มินิมาราธอน ผลการตรวจเลือดออกมาดีหมอเริ่มสงสัย หมอก็ซักไซ้ผมก็ ต้องยอมสารภาพกับหมอว่าผมหนีไปวิ่งมา ท่านก็ปรามว่าให้ฟังเสียงตัวเองให้ระวัง อย่าให้เกิน maximum heart rate ซึ่งผมก็เคร่งครัดกับคำเตือนของหมอมาตลอดครับ วิ่งมา 13 เดือนเนี่ย ผมได้รับการเปลี่ยนแปลงสุดยอดเลย ชีวิตผม ไม่ได้มี ช่วงที่อยู่อย่างมีความสุข อารมณ์แจ่มใสเบิกบานแล้วก็ ร่างกายเรามีความพร้อมที่จะทำอะไรมีอาการเหนื่อยน้อยหรืออดทนต่อ การตรากตรำได้มากขึ้นครับ วิ่งจะสลับกัน วันหนึ่ง10อีกวันหนึ่งก็จะเหลือ8อีกวันอาจจะเหลือ5อีกวันหนึ่งก็จะเป็น ไปเล่นเวทเล่นความแข็งแรงของกล้ามเนื้อไปครับถ้าจะให้ผมแนะนำผมมีความเชื่อว่า ไม่มีขอบเขตของอายุมาเป็นเครื่องปิดกั้นว่าถ้าเราสูงอายุแล้วเราออกกำลังจะเป็นอันตรายไม่จริงครับอย่างผมนี่ผมเริ่มจากเล็กๆน้อยๆค่อยๆทำไปสร้างวินัยให้ตัวเองมากๆสุขภาพเราก็จะคืนกลับมา ใกล้เคียงกับปกติ หนุ่มสาวทั้งหลายอย่าอ้างว่าไม่มีเวลานะครับทุกคนสามารถจะจัดการเวลาเพื่อ มาดูแลตัวเองอย่าปล่อยให้เวลาผ่านไปแล้วก็โรคร้ายเข้ามาเกาะกุม วันหนึ่งคุณจะติดเตียงและจะสายเกินไปครับ เป้าหมายของผมคือจะ ต้องยิ่งแก่ยิ่งหนุ่มครับ